อรุณสวัสดิ์เย็นน่ารัก เรียกแบบอื่นได้ไหม เรียกฉันว่าเย็นน่ารักแล้วมาดูไม่ได้ที่รู้สึกขนลุกขนพองนะ เบบีล่ะ เรียกชื่อสิ เบบีถาง <laughs> เก็บของสิ ฉันจะพาเธอออกทะเล จะพาฉันไปส่ง จำไว้ว่าอย่าพูดอะไรที่ทำให้ฉันอารมณ์เสีย ไม่งั้นฉันไม่รับประกันว่าจะเปลี่ยนใจ ฉันยอมต่อยขนาดนี้แล้ว ทำไมถึงอยากจะไปจากฉันทุกขณะ อยู่กับฉันอีกสักวัน มันรู้สึกแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม มา ปล่อยมือฉัน บอกแล้วว่าอย่าทำฉันโมโห ฉันจะไม่ทำอะไรไปมากกว่าจับมือและกอด จับมือกับกอดเรียกว่าไม่ทำอะไร <laughs> อีโม่หนิงสัญญาว่าจะส่งฉันกลับภายในสามวัน ตอนนี้ผ่านไปหนึ่งวันแล้ว ระหว่างที่ติดต่อกับเจี้ยนมิ่งอุย เขาไม่คิดว่าโม่อีหนิงจะทำตามที่พูด ทางฝั่งเจี้ยนมิ่งอุยเองกำลังตามหาฉันไม่หยุดหย่อน ฉันก็ต้องทำอะไรบ้าง พาออกทะเลไปดูอะไรเหรอ ไม่มีจุดหมาย ก็เพียงแค่ฉันได้อยู่กับเธอ ว้าว ว้าวว้าวว้าว อืม ถ้ามองแบบแม่กติเธอก็สวยมากจริงๆ ฉันหล่อไหม หล่อ แล้วเธอจะตกหลุมรักฉันบ้างไหม ไม่ ทำไมล่ะ ทำไมเหรอ ก็ผู้หญิงที่ทิ้งชีวิตแต่งงานมาตกหลุมรักนายเพียงเพราะหน้าตา ในอนาคตเธอก็ทิ้งนายไปเพราะรูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นด้วยเช่นกัน ไม่คิดว่าผู้หญิงแบบนี้น่ากลัวมากเหรอ <laughs> ความรักคืออะไรกันแน่นะ ทำไมถึงทำให้คนแปลกหน้าไปได้ขนาดนี้ ที่นี่มีโลมาไหม นั่งไปที่น้ำลึกกว่านี้ถึงจะมี จะมองเห็นจริงๆเหรอ อืม ฟุบ ว้าว มุมนี้ก็สวย อ่า สวยมาก มีหน้าล่ะ รู้ทั้งรู้ว่าทะเลอันตราย แต่ก็ยังมีคนมากมายที่ชื่นชอบ เพราะมันสวยมากจริงๆ กลับไปเมื่อไหร่ จะไปเที่ยวทะเลกับบิ้งอุยพร้อมกับลูก ประดับรอยเท้าของเราไว้บนชายหาด และยิ้มรับลมทะเลเต็มที่ คุณเจี้ยน แต่จริงแล้วแค่ได้มองรอยยิ้มที่มีความสุขของคนคนหนึ่งเงียบๆก็ทำให้มีความสุขได้ แม้หัวใจจะเจ็บปวด โลมา โลมาจริงๆ <laughs> ว้าว พร้อมแล้วครับคุณชาย สามารถเริ่มได้เลย เริ่มอะไร คุณชายบอกว่าวันนี้ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมในการทำบาร์บีคิวชายหาดได้ โอ้ยอยากกินจังเลยอ่ะ รีบกินเถอะเจ้าแมวตะกละ ขอบคุณ อร่อยไหม ก็เค็มนิดหน่อย ทั้งเหนียวทั้งแข็งรสชาติก็หมดคำจะพูดจริงๆ ชิมของฉันสิคะคุณนาย ขอบใจจ้า อืม อร่อย จุนจ้า เออเอ๊ะ จะกินสิ งำงำงำ เธอกินลงเหรอหลิงปิง สีหน้าเรียบเฉยนี่แหละฮีโร่สาวตัวจริง ใช้ได้ สุกแล้ว <laughs> เดินไปอีกหนึ่งดอก <laughs> พูดมากนะ เฮ้ยอิ่มจัง จะมีของขวัญจะให้เธอ อะไรเหรอ ตูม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  อืม สวยจัง ขอบคุณนะพี่ พี่เหรอ พี่พี่พี่เหรอ แต่คงมีแค่สถานะนี้ที่จะสามารถใกล้ชิดได้ได้รักจากเธอละมั้ง คุณชายนี่ค่ะ ว้าวมีดอกไม้ไฟด้วย แถมมีเยอะขนาดนี้เลย ยังมีแบบอื่นอีกอยากเล่นไหมคะ เอามาให้หมดวันนี้เราจะได้กันให้สุดไปเลย สวยจัง นี่ค่ะ ขอบคุณนะ เธอเป็นผู้หญิงที่ดี ควรขวนขวายหาความสุขที่ตนต้องการ แล้วบรรยากาศคืนนี้ก็กำลังเหมาะเลยล่ะ โอ้ย ได้เวลานอนแล้วร่างกายของตัวเองต้องปรับสภาพอีกมาก ได้ หลิงปิง ค่ะ นับว่าครั้งนี้จะทำถูกแล้วใช่ไหม อืม นี่เหรอที่เรียกว่าความรัก ใช่ ความรักบ้าเลย ที่แต่การยกผู้หญิงที่ชอบให้กับผู้ชายอื่น และต้องทนเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียวคือความรัก ความรู้สึกแบบนั้นมันไม่เห็นดีเลยสักนิด เธอเคยรักใครไหมหลิงปิง เคย คนคนนั้นไม่รักเธอเหรอ ไม่รัก ดังนั้นเธอก็เลยทำเป็นแม่พระอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็ปล่อยเขาไปและทนเจ็บปวดอยู่ฝ่ายเดียวเหรอ เขาไม่ต้องการให้ฉันปล่อยเขา เพราะฉันไม่สามารถรั้งเขาไว้ได้ไม่ว่าจะตัวหรือหัวใจ อยากให้ฉันช่วยไหม ไม่ต้องการ แล้วแต่ฉันดันทุรังจะช่วยล่ะ คุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอก ฉันทำอะไรเขาไม่ได้ น่าสนใจ บอกฉันมาว่าเขาเป็นใคร บอกไม่ได้ พูดมา เออ ไม่พูดก็ไปซะ ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมา ต่างสื่อต่อต้านฉันจะหนีไปจากฉัน ตอนนี้แม้แต่หลิงปิงก็ คุณ ตูม คุณ ฉันเหรอ หลิงปิงหมายถึง กลับไปพักผ่อนเถอะ กลางคืนมันหนาวจะได้ไม่เป็นหวัด เออเออเออ เมื่อกี้นี้ไม่นับว่าสารภาพรักหรอกมั้ง จากท่าทางของหมิงแล้วดูเหมือนว่าเขาไม่รู้ว่าฉันเพิ่งสารภาพรักไป โอ๊ยฉันคิดอะไรอยู่เนี่ย ถ้าบอกไปชัดๆคงไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะได้อยู่เป็นบริการเขา ดังนั้นก็เก็บซ่อนความรู้สึกนี้ไว้ตลอดไปคงจะดีกว่า อรุณสวัสดิ์วันนี้เราจะทำอะไร เล่นเกมกับฉันแล้วค่ำๆฉันจะพาเธอกลับบ้าน ทำไมจู่ๆถึงอยากเล่นเกมขึ้นมาล่ะ หรือว่าโมอีหนิงรู้ว่าฉันติดต่อกับมิ่งอุย ไม่อยากออกไปข้างนอก การเล่นเกมจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะที่สุด เอาสิ เฮ้ยโชคดีที่ยังไม่รู้ นี่มันเกมอะไรกัน ดูจะยากอยู่นะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันสอนให้นะ ไอ้ยาฉันจะตายแล้วทำไงดีล่ะ ใช้จอยควบคุมเฉยๆก็ได้ไม่ต้องขยับตัวหรอกก็ฉันทนไม่ได้นี่นะว้ายทนอีกแล้ว หลิงปิงอย่าขำสิมาช่วยฉันเร็ว ในขณะเดียวกัน พบแล้ว ที่ไหน นี่ครับตรงจุดแดงๆตรงนี้ ทะเลเหรอ ที่นี่คงเป็นเกาะส่วนตัวจึงไม่มีการทำเครื่องหมายบนแผนที่ สั่งคนเซียมเฮลิคอปเตอร์ไป เดี๋ยวเกาะนี้อยู่ห่างจากประเทศวายอยู่มากเฮลิคอปเตอร์คงจะบินไปไม่ถึง ไปสนามบินที่ใกล้ที่สุดแล้วนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปก็แล้วกันฉันจะไปด้วย เพราะมีข่าวรายงานว่าโม่จงมาประเทศวาย อะไรนะติดตามเบาะแสทันที สถานการณ์ที่ฝั่งคุณสำคัญกว่าทางนี้ผมไปเองได้ ได้เจอไอ้เวนั่นก็ฟาดมันเต็มที่ไม่ต้องไว้หน้าฉัน รอฉันนะคุณนายเจียน ทำได้ดีลูกรักต่อไปก็ขอจับตาดูสตีเฟนไว้ เจอเจียนหมิงหวยแล้ว โครเออเออตูม เอียด สามวันต่อมา คุณน้าฉันติดต่อคุณไม่ใช่เหรองั้นคุณเรียกฉันมาที่นี่ทำไม มอบของขวัญให้เธอ ฉันไม่ต้องการของขวัญจากคุณถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อน จานจานพ่ออุตส่าห์ทุ่มเทเตรียมของขวัญให้อย่างหนักถ้าลูกไม่รับไว้จะไม่เป็นการทำร้ายจิตใจพ่อมากเกินไปหน่อยเหรอ เป็นของขวัญอะไรกันแน่ ตามฉันมา เจนมิงโอ้ย